ครับ นามสกุลบุญลำร้อยสามห้าหมู่เจ็ดตำบลท่านัดอำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี
แต่ก่อนเนี่ยนะฮะ ใช้ปุ๋ยอะไรอยู่ครับ
ใช้อินทรีย์กับเคมีอยู่ผสมกัน
ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ปานกลางใช้มันก็ยังไม่ถึงกับดีมาก พอมาใช้บริษัทของเอสคาร์เนี่ย เรียกว่าดีดีร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ความแตกต่างถ้าใช้ปุ๋ยของบริษัทเอสคาร์นี่มันจะมีความสมบูรณ์ จะดำขึ้นลูกออกมาแล้ว มันจะดูรู้สึกว่าขาว เนื้อแน่นประกันน้ำหนักดี เนื้อไม่ฟ้าม ปุ๋ยเม็ดนี่สักสองกระสอบเล็กนี่ต่อต่อไร่ ปุ๋ยน้ำก็อาทิตย์ฉีดฉีดหนหนึ่งแต่ฉีดแค่ห้าซีซีต่อน้ำหนึ่งปี๊บ
ต่อน้ำ ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไปบ้างยังครับ
เก็บแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
ก็เรียกว่าดี เทียบกับไอ้เมื่อก่อนนี้
เมื่อก่อน
ไอ้นี่น้ำหนักจะดีกว่า ใช้ของเอสคาร์เนี่ย
อืม
แล้วเนื้อเนื้อแน่นน้ำหนักดี
อ๋อน้ำหนักดีผล
ผิวจะขาวหวานกรอบด้วย
ถ้าเป็นช่วงหน้าผลไม้แต่ก่อนเนี่ยที่เราใช้ปุ๋ยเคมีอะไรเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่
ก็อยู่ประมาณมันจะต่ำกว่านี้หน่อยนะ การที่ว่าของมันคุณภาพมันแพ้กันหน่อยเงี้ย
อืม
แต่ถ้ามาใช้ปุ๋ยตัวนี้แล้ว รู้สึกว่ามันสวยขึ้นดีขึ้นอ่ะ
ราคาก็สูงขึ้นนี่
อ่าราคาก็สูงขึ้นฝากกัน
น้ำหนักแล้วก็ขึ้นอีก
อ่าประมาณสักกิโลไม่ต่ำจากสองสองบาทอะเพิ่มขึ้นอ่ะ
อ๋อ อ๋อขาวดีนะฮะ
เขาเรียกว่าเหมือนกับคนกินข้าวเนี่ยให้กินสองจานให้กินจานเดียวอิ่มไหมไม่เต็มที่เพราะงั้นต้องใส่ให้เขาเต็มที่เขาก็ให้ลูกเราได้เยอะขึ้น